โรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขตสอง เสนอรายงานผลการดำเนินงาน โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับสามดาว ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามเกณฑ์การพิจารณาสี่ด้าน ได้แก่ หนึ่ง ด้านโรงเรียน สอง ด้านผู้บริหาร สาม ด้านครู สี่ ด้านนักเรียน ด้านที่หนึ่ง ด้านโรงเรียน โรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขตสอง ตั้งอยู่หมู่ที่ห้า ตำบลนาสี อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำภู ปัจจุบันเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ภายใต้การบริหารโดย นายธลาดลทันตาหะ พร้อมทั้งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา อีกจำนวน ยี่สิบสาม คน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักเรียนจำนวน สองร้อยห้าสิบหก คน สภาพแวดล้อมของโรงเรียน สะอาด บรรยากาศร่มรื่น สวยงาม และน่าอยู่ มีมาตรการรักษาความปลอดภัย มีสถานที่จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริม ปลูกฝัง ด้านคุณธรรม จริยธรรม และมีแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม ที่เป็นระบบต่อเนื่อง มีแผนปฏิบัติการประจำปี โครงการและกิจกรรมด้านคุณธรรม กำหนดกิจกรรมอย่างสร้างสรรค์ โดยผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน ปฏิบัติตามคุณธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียน ได้แก่ พอเพียง เคียงคู่ วินัย ใจซื่อสัตย์ มีใจพัก รักจิตอาสา โรงเรียนได้จัดทำสารสนเทศด้านคุณธรรม มีการจัดทำวารสารเผยแพร่ผ่านทางสื่อออนไลน์ โรงเรียนได้สร้างเครือข่ายในโรงเรียน โรงเรียน กับหน่วยงานภายนอก การสร้างเครือข่ายกับองค์กรศาสนา ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลดังนี้ หนึ่ง รางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย รอบที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแป ด สอง รางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับทอง สาม รางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับสองดาว ด้านที่สอง ด้านผู้บริหาร นายธราดลทันตาหะ ผู้บริหารสถานศึกษา เป็นผู้ที่มีความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีความรู้ความเข้าใจในการขับเคลื่อน การบริหารงาน มีกระบวนการบริหารงานที่เป็นระบบ ผู้บริหารประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ในการครองตน ครองคน และครองงาน ส่งผลให้ได้รับรางวัลดังนี้ หนึ่ง ผ่านการอบรมโครงการพัฒนาจิตสติรู้ตัว ปัญญารู้คิดของผู้บริหาร สอง ได้สอบนักธรรมชั้นโทอุดมศึกษา สาม ผ่านการอบรมบุคลากรทางการลูกเสือ หลักสูตรลูกเสือช่อสะอาด สี่ ได้รับการคัดเลือกเป็นผู้บริหาร กิจการลูกเสือดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้านที่สาม ด้านครู ครูมีความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับคุณธรรม อัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีการออกแบบการเรียนรู้ การจัดการเรียนรู้ เพื่อปลูกฝังคุณธรรม การสร้าง หรือการจัดหาสื่อการสอน วัดและประเมินผลด้านคุณธรรม เพื่อนำผลการประเมินไปปรับปรุง พัฒนานักเรียน ครูได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติ ได้รับรางวัลดังนี้ นางมนวิภาหงศิริ ได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติ โล่รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข ครูต้นแบบระดับประถมวัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวศินีรัตน์สุทธิแพทย์ ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ ให้เป็นครูดีมีจรรยาบรรณ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวแสงจันทร์ชัยโย ได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติ ให้เป็นครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวสุภาพรด้านนอก ได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นลูกจ้างชั่วคราวสายงานการสอนดีเด่น ประจำปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก รางวัลเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ ลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ด้านที่สี่ ด้านนักเรียน นักเรียนมีความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน นักเรียนมีโครงงานคุณธรรม ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน เช่น โครงงานนิทานพาเพลิน โครงงานต้นกล้าน้อย โครงงานผ้าย้อมมัดใจ โครงงานห้องเรียนสวยรวยเสน่ห์ โครงงานรวมพลังเด็กดีวิถีพุทธ วอลเลย์บอล โครงงานสืบสานวิถีไทย รำ โครงงานสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดี ตามรอยพระยุคลบาท ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ โครงงานถักทอร้อยสาย โครงงานน้ำตะไคร้สมุนไพรใกล้ตัวเพื่อสุขภาพ โครงงานแคนว่าสื่อแทนใจ โครงงานนักเรียนจิตอาสาทำดีด้วยหัวใจ นักเรียนมีการสรุปองค์ความรู้จากโครงงานคุณธรรม และสามารถนำไปเสนอ เพื่อแลกเปลี่ยน เรียนรู้โครงงานคุณธรรมได้ นักเรียนประพฤติปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน โดยผ่านเกณฑ์การประเมินคุณธรรมอัตลักษณ์ตามที่สถานศึกษากำหนด นักเรียนได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ ในงานศิลปะหัตถกรรมระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ จังหวัดร้อยเอ็ด ได้แก่ หนึ่ง การแข่งขันคิดเลขเร็ว ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน สอง การแข่งขันเวทคณิต ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน สาม การแข่งขันตอบปัญหา สุขศึกษาและพละศึกษา ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดง โรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์ ได้จัดทำนวัตกรรมสร้างสรรค์ ทั้งประเภทผู้บริหาร และประเภทครู เพื่อเป็นอีกกระบวนการหนึ่ง ในการปลูกฝังคุณธรรมให้กับนักเรียน ให้มีพฤติกรรมที่บ่งชี้เชิงบวก และพฤติกรรมที่พึงประสงค์ดังนี้ นวัตกรรมสมบูรณ์โมเดล ขับเคลื่อนความรู้คู่คุณธรรม เป็นเทคนิคที่ใช้ในการบริหารงาน เพื่อพัฒนาให้เป็นโรงเรียนคุณธรรม สำหรับโรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์ ได้มีการพัฒนามาจากหลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม มีกระบวนการผลิตนวัตกรรม ขั้นตอนการดำเนินงาน โดยใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ ดังนี้ สมบูรณ์โมเดล คือเทคนิคหรือวิธีการบริหารที่นำมาประยุกต์ในการขับเคลื่อนโรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์ โดยมีโครงสร้างการดำเนินงานขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์ ได้ดำเนินงาน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย เป็นกิจกรรมที่มีเป้าหมาย เพื่อยกระดับคุณธรรม จริยธรรม ต่อยอดให้กับผู้บริหาร คณะครู และนักเรียน ได้มีจิตสำนึกที่ดี ปฏิบัติตนบนพื้นฐานคุณธรรม จริยธรรมที่ดีงาม ให้สอดคล้องกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน สวัสดีค่ะ